สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่ที่สวนยางนะครับผม เฮาก็สิมากรีดสวนยางหน้าสูงครับนี่ ว่าสิไหลดีบ่ครับ หน้าสูง หน้าต่ำนั้นไหลดีครับ แต่ว่าหน้าสูงนี่บ่ฮู้ว่าสิไหลดีบ่ เอา มาลองดูครับ ว่าสิไหลดีบ่ โอ้ สูงโพโลเว้ย คนเตี้ยๆ นี่บ่ได้เด้อนี่ ยังยึดว่า บ่เข้าโปะ
โอ้
บ่ได้ บ่เข้าโปะ เอามือต้นไม้ครับ ต้นนี้มา เอาต้นนี้ ต้นนี้ต้นใหญ่ ต้นนี้กัน เฮ็ดนี่ก่อน จิกหัวเหมือนเดิม จิกหัวจิกท้าย นี่ครับ ดู อะไรดีนะ โอเคครับผม สวัสดีครับ